ศิษย์คนที่ถูกครูตีก้นเขียวทุกครั้งที่โดนไม้ เรียวรู้สึกโกรธครูทุกที ด่าครูลับหลังแล้วทำตัวเป็นคู่อริ ผมกลับมาแล้ววันนี้ด้วยความคิดถึงคุณครู ผมได้เรียนรู้ว่าครูรักครูจึงเขียน เมื่อออกโรงเรียนเดินบนสังเวียนนักสู้ ยามเจ็บร้าวลึกผมสำนึกถึงคำสอนครู ขยันอดทนและสู้ เพราะครูผมจึงได้ดี ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหมกลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไหว้ครูผู้เคยปราณี กราบขออภัยที่ผมเคยทำตัวไม่ดีลูกศิษย์ของครูคนนี้ได้ดีเพราะรอยไม้ เรี
แต่ละวันแต่ละการทำงานเราเป็นยังไง
ยว
คือเอางี้ตอนนี้บอกเลยว่าเรากำลังทำเพื่อจะเข้าระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง คือการเข้างานระบบเนี่ย มันมีผลประโยชน์ดีทุกส่วนคือ ทั้งการทำงานง่ายขึ้น แล้วก็เรียบร้อยขึ้นดีขึ้นมีมาตรฐานมากขึ้น ซึ่งมันส่งผล ประเด็นสำคัญคือความรู้สึกพนักงาน สมมติเราทำงานเนี่ยเรารู้สึกเอ้ยง่ายขึ้นเว้ยเอ้ยดีขึ้นเว้ยเอ้ยเรียบร้อยขึ้นเว้ยเอ้ยสบายขึ้นเว้ยมันก็มีความสุขพนักงานมีความสุข มันก็อยากจะทำ แล้วพออยากจะทำปุ๊บ อ่าก็จะอยู่กันยาวๆผมก็อยากให้ทุกคนอยู่กันยาวๆเลย จนอายุร้อยกว่าปีใครใจยุยืนกว่านั้นก็อยู่กันถือไม้เท้ามาทำงานมาเคาะปัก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 ก็ยังได้ คือความหมายของผมก็คือประเด็นสำคัญคือ อยากให้ทุกคนทำงานแล้วมีความสุขสบายแล้วก็งานเป็นระบบ